หนึ่งในโยไคที่ทาคาชิยอมรับซึบาเมะ เธอคือหนึ่งในโยไคที่มาจากหมู่บ้านฟุตาบะ หมู่บ้านที่ต้องจมน้ำเพราะการสร้างเขื่อน เดิมทีแล้วเธอเป็นลูกนกนางแอ่น เคยตกจากรังแล้วมีมนุษย์ช่วยเหลือ แต่เพราะว่ากลิ่นของมนุษย์ทำให้พ่อแม่ของเธอทอดทิ้ง จนทำให้เธอกับพวกพี่น้องตายยกรัง ความผิดบาปนั้นกัดกินจิตใจ และทำให้เธอได้กลายเป็นภูต เธอโทษตัวเองเสมอมา ต่อมาเธอได้พบเข้ากับเด็กชายคนหนึ่งจากหมู่บ้านฟุตาบะ นั่นคือคุณทานิโอซากิ ที่คอยแวะมาให้อาหารเธออยู่เรื่อยๆเพราะคิดว่าเป็นสัตว์เลี้ยงหลงทางทำให้เธอนั้นได้กลับมารักความอบอุ่นของมนุษย์อีกครั้ง และอยากจะขอบคุณเขาก่อนที่หมู่บ้านจะจมน้ำตลอดกาลปัญหาคือพลังของเธอนั้นอ่อนแอมาก จนไม่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนได้เอง เธอเลยได้เข้าสิงนัตสึเมะชั่วคราว เพื่อเดินทางตามหาคุณทานิโอซากิในโลกมนุษย์ เธอตามติดนัตสึเมะอยู่สักพักใหญ่ๆ จนกระทั่งนัตสึเมะใจอ่อน เขาเริ่มตามหาเบาะแสจากคนพื้นที่และได้พบว่าคิตาโมโตะมีพ่อเป็นคนจากหมู่บ้านฟุตาบะ จนกระทั่งได้พบเบาะแสว่า คุณทานิโอซากิย้ายออกจากหมู่บ้านเมื่อราวๆ 20 ปีที่แล้ว ใช้เวลาอยู่ไม่นานก็ตามหากันจนเจอ พอเจอตัวจริงซึบาเมะรีบเข้าไปพูดคุยด้วย แต่ก็เป็นการพูดคุยอยู่ฝ่ายเดียว เพราะอีกฝ่ายหนึ่งกลับมองไม่เห็น มันเป็นการพบเจอที่แสนเจ็บปวดสำหรับนัตสึเมะจนทำให้เขานั้นตั้งคำถามกับตนเองว่าทำไมมีเพียงแค่เขาที่มองเห็นพวกโยไค แน่นอนว่าซึบาเมะเพียงแค่นี้เธอก็พอใจที่ได้พบเจอเข้ากับชายที่เธอตามหา แต่คนที่ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นั่นคือนัตสึเมะ นัตสึเมะขอให้เธออยู่ต่อจนกว่าเวลาของเธอจะหมดไป เพื่อจะมีทางใดทางหนึ่งที่ทำให้เธอได้พบเข้ากับชายที่เธอตามหาและพูดคุยกันได้รอไม่นานนักทารุซารุได้โผล่มาบอกเล่าเรื่องราวเทศกาลที่จัดขึ้นที่แถวหมู่บ้านฟุตาบะ และรางวัลชนะเลิศก็คือชุดกิโมโน ที่ทำให้พวกภูตผีได้กลายเป็นมนุษย์ได้หนึ่งคืน ถ้าได้มันมาซึบาเมะก็จะได้กลายเป็นมนุษย์นัตสึเมะลงแข่งในนามของภูตการแข่งขันนี้ทั้งอันตรายและไม่มีทางชนะ แต่ทว่าก็ได้รับความช่วยเหลือจากอาจารย์เหมียว จนคว้าชุดยูกาตะมาได้สำเร็จ นัตสึเมะได้ยื่นชุดยูกาตะให้กับซึบาเมะ คืนเดียวอันแสนสั้น เธอเพียงยืนอยู่ข้างๆ พูดคุยง่ายๆ เหมือนคนรู้จักเก่า ถ่ายรูปหนึ่งใบกับชายคนที่เป็นที่รัก เที่ยงคืนผ่านไป เวทมนต์ก็จางหาย สายน้ำล้นเอ่อเต็มสู่เขื่อน ยามเช้าหลังฝน ฝนจากเมื่อคืนนั้นทำให้น้ำท่วมหมู่บ้านฟุบาตะเหล่าพวกภูตผีรวมถึงซึบาเมะก็ต้องกลับลงไปอยู่ใต้ผืนน้ำนัตสึเมะได้บังเอิญเจอเข้ากับคุณทานิโอซากิในเมือง และได้ถามกับเขาว่าได้พบเจอผู้หญิงที่สวมชุดยูคาตะสีฟ้าไหมชายคนนั้นยิ้มแล้วตอบว่าเจอสิ แถมยังมีรูปถ่ายอยู่หนึ่งใบ ในรูปนั้นซึบาเมะยืนยิ้มแบบเขินๆอยู่ข้างๆเขานัตสึเมะที่มองเห็นถึงกับกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ และนี่คือเรื่องราวของ